สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามแลงของวันที่ยี่สิบเอ็ดครับมื้อนี้เฮากลับมาเฮ็ดเมนูนะครับต้มบักเขือซุปเนาะพี่น้องเนาะนี่เฮาได้ทำการต้มบักเขือแล้วเด้อพี่น้องเด้อต้มบักเขือสี่หน่วยดอกครับต้มบ่หลายนะครับพี่น้องบ้านเฮาเฮ็ดพอจะได้กินเจ้าของนะครับบ่อยากเฮ็ดหลายย้านกินบ่หมดนะครับ นะครับเอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเฮายามแลงเนาะครับผู้ใดบ่ทันมีกับข้าวแลงก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อคืออยากซุปบักเขือนำกันครับ มาครับ ครับ บ่ได้มีหยังหลายดอกครับมื้อนี้ก็ต้มบักเขือบ้านๆเฮานี่แหละครับ บักเขือจากการปลูกไว้นี่แหละครับจากแปลงเกษตรของเฮานี่แหละครับก็มาทำการ นะครับต้ม ต้มปลาพร้อมนะครับสิซุปใส่ปลาเนาะพี่น้องเนาะ ซุปใส่ใส่ปลาเฮานะครับใส่เนื้อปลานะครับหอมๆแซ่บๆนะครับมื้อนี้ มากินข้าวแลงด้วยกันเด้อพี่น้องมากินข้าวกับซุปบักเขือครับ นี่ครับ บรรยากาศครับมาเบิ่งนี่ครับหลังจากเฮา ต้มแล้วเฮาก็นี่ครับเอาเครื่องปรุงใส่นี่ก่อนนะพี่น้องเนาะเฮาก็สิทำการ นะครับ ทำการนะครับ ซุปได้พี่น้องแต่ว่าผมขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ตั้งกล้องไว้ก่อนให้พี่น้องเฮาได้เห็นผม นี่ครับหลังจาก ครับ ต้มแล้วนะครับต้มมะเขือแล้วเราก็เอามะเขือนะครับมาปึ๊บมาใส่เนาะพี่น้องเนาะมาใส่ครกแล้วครับบ้านเฮาก็เอิ้น นะครับมาใส่ครกนะครับ ครกที่เตรียมไว้ข้างล่างนะครับมับ สี่หน่วยเด้อพี่น้องเด้อ ต้มเปื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะตำง่ายๆนะครับ สี่หน่วยนี่ก็หลายอยู่ได้พี่น้องเพราะว่าเฮา เฮามีปลาใส่น้ำนะพี่น้องเนาะ นี่ครับงามเลยนะครับ ทิมแล้วนะพี่น้องเนาะ ต้มสีน้อยแล้วพี่น้องต้มบ่หลายนะครับ ต้มใส่ปลานะครับเนาะกับปลานี่ก็เป็น ปลาที่เฮาไปตกมาได้เนี่ยพี่น้องเฮาก็สิเอาแต่เนื้อมันนะพี่น้องเนาะ เอาแต่เนื้อจังซี่นะครับ เอาไปใส่กับปลานะครับ สิเอาแต่เนื้อมันนะพี่น้องเนาะขูดเอาแต่เนื้อมันแล้วก็ สิทำการตำเนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศให้พี่น้องเฮา นะครับ ให้เห็นเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับเอา เดี๋ยวสิขออนุญาต เคลียร์พื้นที่ก่อนจังค่อยสิถ่ายให้พี่น้องได้เห็นอีกเทื่อหนึ่งเนาะหรือว่าก็ซั่นก็สิให้เห็นบรรยากาศตอนตอนเฮ็ดแล้วแล้วนะครับเนาะก็เอาให้เห็นแค่นี้พอแล้วกันนะครับเนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามอ้ายคนศรีสะเกษนำแน่กันแล้วกันครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ